ธุรกิจเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตนะฮะ มีเกิด มีแก่ มีเจ็บ มีตาย ท่านทราบหรือไม่ว่านะฮะธุรกิจก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะฮะหรือว่ามีวงจรชีวิตของมัน เพราะทุกธุรกิจเนี่ยมีการเกิดขึ้น มีการแก่ มีการเจ็บแล้วก็ตายนะฮะเชกเช่นเดียวกับคนมนุษย์ทุกคน วงจรชีวิตธุรกิจหรือที่เราเรียกว่า business life cycle เนี่ยแบ่งออกเป็น ห้า ช่วงนะครับ ช่วงที่หนึ่งก็คือช่วงเริ่มต้นนะฮะ ช่วงที่สองก็คือช่วงเติบโต ช่วงที่สามคือช่วงที่ขยายตัวนะฮะ และช่วงที่สี่ก็คือช่วงที่ธุรกิจเริ่มอิ่มตัว และช่วงที่ห้าก็คือช่วงที่ธุรกิจเริ่มถดถอย ช่วงที่หนึ่งหรือว่าช่วงเริ่มต้นเนี่ยคือเป็นช่วงที่เริ่มพัฒนานะฮะและเปิดตัวสินค้าหรือว่าบริการของธุรกิจ ลักษณะสำคัญของช่วงนี้ก็คือ ยอดขายจะยังต่ำอยู่นะฮะหรืออาจจะเติบโตอย่างช้าๆนะฮะหากมีกลยุทธ์การขายและการตลาดที่ดีพอ ธุรกิจก็จะค่อยๆเริ่มเติบโตนะฮะในทางตรงกันข้ามในช่วงนี้ต้นทุนจะค่อนข้างสูงนะฮะเพราะว่าเริ่มต้นสร้างสิ่งใหม่ๆให้กับ business model นะฮะรวมไปถึงการที่ต้องสูญเสียเงินทองไปกับการลองผิดลองถูกนะฮะส่งผลให้ในช่วงนี้ผลกำไร อาจจะต่ำมากนะครับหรืออาจจะอยู่ในช่วงที่ขาดทุนไม่มากก็น้อย ในช่วงนี้นะถือว่าเป็นช่วงที่มีอันตรายต่อการล้มเหลวของธุรกิจมากที่สุดนะฮะ ธุรกิจมากกว่าครึ่งที่เริ่มต้นนะฮะจะล้มหายตายจากไปในช่วงนี้ ช่วงที่สองเราเรียกว่าช่วงเติบโตนะฮะในช่วงนี้นะฮะหากกลยุทธ์การขายและการตลาดมีประสิทธิภาพเพียงพอนะฮะยอดขายก็จะมีอัตราการเติบโตที่มากขึ้นนะฮะเมื่อเทียบกับช่วงเริ่มต้นนะฮะกำไรจะเริ่มปรากฏกระแสเงินสดเริ่มเป็นบวกมากขึ้นนะฮะกล่าวคือธุรกิจกำลังจะก้าวเข้าสู่จุดคุ้มทุนนะฮะในช่วงนี้ความเสี่ยงต่อการล้มเหลวเนี่ยก็จะลดลงนะฮะเนื่องจาก business model เนี่ยมีความชัดเจนขึ้นมีความเป็นรูปธรรมในมิติของรายได้มากขึ้นความเป็นรูปธรรมในมิติของรายได้เริ่มเป็นรูปธรรมมากขึ้นแต่ก็ยังต่ำอยู่ ช่วงที่สามเนี่ยเป็นช่วงที่ธุรกิจเริ่มขยายครับหากธุรกิจสามารถผ่านช่วงที่สองมาได้เนี่ยยอดขายก็จะเริ่มเติบโตมากขึ้นนะอาจจะถึงขั้นเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยก็ได้นะครับอย่างไรก็ตามเมื่อเข้าสู่ช่วงขยายตัวนะก็จะต้องเผชิญกับการแข่งขันกับคู่แข่งนะส่งผลให้ถึงแม้ว่ายอดขายจะเติบโตนะแต่อัตราการเติบโตของกำไรเนี่ยอาจจะ ลดลงเล็กน้อยนะฮะเนื่องจากว่าจะต้องเผชิญกับการแข่งขัน ซึ่งทำให้ธุรกิจจะต้องใช้ต้นทุนที่สูงขึ้น ในช่วงนี้นะครับความเสี่ยงต่อการล้มเหลวเนี่ยก็น้อยลงมาก เนื่องจากว่า business model เนี่ยมีความชัดเจนมากที่สุดนะฮะความเป็นรูปธรรมในมิติของรายได้เนี่ยก็มีความเป็นรูปธรรมอย่างมีนัยสำคัญ ช่วงที่สี่นะฮะคือช่วงที่ธุรกิจเริ่มอิ่มตัวนะฮะทุกธุรกิจในโลกเนี่ยเมื่อมาถึงจุดหนึ่งนะครับการเติบโตของธุรกิจก็จะถึงจุดที่อิ่มตัวนะฮะหรือว่าหยุดการเติบโตกำไรที่ได้ก็จะลดน้อยลงนะฮะสืบเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ทางด้านการตลาดนะฮะเช่นพฤติกรรมของลูกค้าเปลี่ยนแปลงไปนะฮะเมื่อถึงจุดนี้ธุรกิจอาจจะต้องปรับ business model ใหม่ให้สอดคล้องกับสถานการณ์การตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปนะเพื่อให้สามารถอยู่รอดได้ในระยะยาว ในช่วงนี้นะฮะความเสี่ยงต่อการล้มเหลวเนี่ยก็จะน้อยมากนะฮะเนื่องจาก business model เนี่ยมีความชัดเจนค่อนข้างมากนะฮะ รายได้ก็มีความเป็นรูปธรรมสูง ช่วงที่ห้าครับเป็นช่วงที่เรียกว่าช่วงธุรกิจถดถอยนะฮะ สืบเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงนะฮะหรือว่าจุดพลิกผันของ สถานการณ์ทางด้านการตลาดนะฮะส่งผลให้ช่วงนี้นะฮะทุกอย่างจะอยู่ในช่วงขาลงนะครับไม่ว่าจะเป็นยอดขายกำไรและกระแสเงินสดและในที่สุดก็ถึงเวลาที่จะต้องใช้ business model ตัวใหม่นะที่สอดรับกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างพลิกผันนะเพื่อให้ธุรกิจของเราเนี่ยสามารถที่จะต่อชีวิตต่อไปได้ในอนาคต และนี่คือวงจรชีวิตธุรกิจหรือว่า business life cycle นะฮะที่มีด้วยกัน ห้า ช่วง ซึ่งท่านต้องทำความเข้าใจนะฮะว่ามันเป็นสิ่งที่มีชีวิตนะฮะถ้าเกิดเราเข้าใจเราก็สามารถที่จะทำให้มันมีชีวิตที่ยืนยาวและสามารถชุบชีวิตมันขึ้นมาใหม่ได้